จัดการเรียนรู้ Outdoor Education เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเราที่เราสามารถตอบโจทย์กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นให้เด็กเนี่ยเกิดทักษะและประสบการณ์ตรง จากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวทั้งภายในรั้วโรงเรียนและภายนอกรั้วโรงเรียนค่ะ ทีมคุณครูได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อตอบโจทย์และแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่าง เช่น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เราพบว่าเด็กเกิดความเครียดและความกดดัน ในการที่จะเข้าห้องสอบ โดยเฉพาะเด็กเล็กๆ เราได้นำปัญหาเหล่านี้มาวิเคราะห์และสังเคราะห์ออกมาเป็นแนวทางในการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Outdoor Education เปลี่ยนจากการติวสอบหรือการเตรียมตัวสอบในห้องเรียนปกติธรรมดาออกมาสู่นอกห้องเรียน โดยใช้เกมและการละเล่นไทยๆ มาผสมผสานกับการสรุปบทเรียนและการทบทวนบทเรียน ในปีแรกทำให้ผลการสอบของเด็กๆน่ะสูงขึ้น พร้อมทั้งเด็กๆบอกว่ามีความสุขและลดความเครียดลงไปได้มาก จากการทำการศึกษาและการประเมิน เราได้ค้นพบว่าเด็กๆต้องการที่จะออกไปทำกิจกรรมนอกรั้วโรงเรียน และไปในสถานที่ต่างๆ ที่สอดคล้องและเชื่อมโยงกับบทเรียน เช่น พิพิธภัณฑ์ สถานท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ แหล่งกีฬา outdoor ที่สามารถทำให้เด็กๆนั้นเข้าถึงกิจกรรมได้ด้วยตัวเอง เด็กๆที่ได้มีโอกาสออกไป Outdoor Education นั้นได้นำความรู้และประสบการณ์ กลับมาแบ่งปันเพื่อนๆ แบบการประชุมกลุ่มย่อย พวกเขาทุกคนที่ไม่ได้ออกไป Outdoor Education ก็ได้รับรู้ถึงประสบการณ์ ความตื่นเต้น และความรู้ต่างๆ ที่เพื่อนนำมาแบ่งปันในคลาสเรียน นอกจากนั้นคุณครูผู้ดูแลโครงการได้นำผลการประเมินในแต่ละปีนั้น มาทำการวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อตอบโจทย์ในการศึกษาให้ผู้เรียนเป็นรายปี และสิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือ เราได้ดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ผลที่เราได้และเราภาคภูมิใจมากๆ จากการไปร่วมเก็บขยะที่หาดจอมเทียนพัทยา ทำให้เราได้รับเลือกและได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตรักธรรมชาติ ทำให้เด็กๆทุกคนนั้นภาคภูมิใจ และยังส่งผลไปในวงกว้าง เกิดการปลูกฝัง การลดละเลิก ใช้ขยะที่เป็นพลาสติกค่ะ